สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ข้างหน้าเป็นเกาะเกร็ดครับ เกาะเกร็ด อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ริมแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้ บรรยากาศดีครับ เกาะเกร็ดถ้าจะไปเที่ยวเกาะเกร็ดก็ข้าม แม่น้ำเจ้าพระยาเข้าไปมีเรือข้ามฟากเข้าไปครับ บรรยากาศดีมากๆเลย ด้านนั้นเป็นสะพานพระรามสี่ ด้านซ้ายมือไปบางบัวทอง พามาชมบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยากันครับ มันเป็นวัด ไม่แน่ใจว่าวัดอะไร โอ้โหเรือ บรรทุกทรายครับอันนั้นน่าจะเป็นเรือว่างยังไม่มีทราย นั่นเรือ ข้ามฟากที่ไป เที่ยวเกาะเกร็ด พาทุกท่านมาชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ